กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะยังคงพาไปรู้จักกับเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันต่อนะคะดิฉันได้พูดคุยกับน้องอีกคนหนึ่งน่าสนใจมากชื่อน้องวิทยาพันเลิศอมรหรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องเอน้องเอเนี่ยมีความสนใจแล้วก็มีจิตอาสาที่จะทำประโยชน์แก่สังคมตั้งแต่ชั้นมัธยมนะคะตอนเขาอยู่มสามเขาก็เริ่มมีแรงบันดาลใจอยากจะไปช่วยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพคิดดูสิคะเด็กมสามกับจักรยานคู่ใจแล้วก็ปั่นออกไปพร้อมกับทำเอากระเป๋านักเรียนแปลงสภาพเป็นกระเป๋าเครื่องปฐมพยาบาลแล้วก็ออกไปช่วยคนแล้วก็ทำอย่างนั้นหลายปีมาจนกระทั่งผู้ใหญ่ใจดีก็เห็นคุณค่าแล้วก็ยกย่องให้เป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปีนี้ลองไปฟังความคิดความอ่านของน้องเอกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยเนี่ยเห็นชุดแบบนี้เห็นรูปแบบนี้เนี่ยนะคะน่าจะเดาออกนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นจิตอาสาไปช่วยเจ้าหน้าที่กู้ชีวิต
ครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยเห็นบอกว่าตั้งแต่มัธยมเลยเหรอคะน้องเอ
ใช่ครับ ตั้งแต่มสามเลย ตอนนั้นบนถนนสามเสนเจอพี่ปาวครับพานุพงษ์รับเสถียร
นี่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 คนนี้
คนนี้ ครับ เขาขับจักรยานคันหนึ่งมีตู้ข้างหลังใบใหญ่ๆมากเลยครับ เหมือนตู้เย็น ผมก็งงว่าคือรถอะไรครับ
คืออะไรอ่า
ใช่ครับ ก็เลยเข้าไปถามพี่เขาบอกพี่เป็นอาสาสมัครหน่วยแพทย์กู้ชีวิตของวชิรพยาบาล ถ้าอยากมาลองทำก็ลองมาตามดูครับเผื่อจะติดใจ
เออ
ครับผม
นั่นคือจุดประกายให้น้องเอเลยว่าเอาล่ะพี่ปาวทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะเออนี่ก็คือเป็นต้นแบบเราเลยใช่ไหมคะอ่ะแล้วเริ่มต้นยังไงทีนี้
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็ลองมาติดตามพี่เขาดูโดยเอา กลับจาก
อ๋อคือตามตามพี่เขาก่อนไปไหนไปกันอะไรอะไรแบบนี้
ใช่ครับ เอาจักรยานของตัวเอง แล้วก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลก็เอากระเป๋านักเรียนนะครับ เอาหนังสือออก แล้วก็ใส่กล่องพยาบาลเข้าไป ใช่ครับ
เหรอ
ครับ แล้วก็ปั่นตามพี่เขาไปได้สักสองสามอาทิตย์ ก็เริ่มติดใจครับ หลังจากนั้นก็เลยทำมาโดยตลอด
ตั้งแต่มสามจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ปีสี่
ปีสี่มหาวิทยาลัยกรุงเทพโอ้โห
ครับ ครับ คณะนิติศาสตร์
คือ คณะนิติศาสตร์ค่ะก็คือโอ้โหเข้มแข็งมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำแบบว่าติดใจมาตั้งแต่มสามนี่แปลว่ามันมีมันมีพลังอะไรบางอย่างที่เราทำแล้วเรามีความสุขใช่ไหมน้องเอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าว่าว่ามันมีความสุขตรงไหน
ก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นครับ เห็นคนที่กำลังจะเสียชีวิตแล้วรอคอยความช่วยเหลือครับ คือไปที่เกิดเหตุ โดยทั่วไปเนี่ยเห็นแต่ไทยมุงเห็นแต่คนมุงกัน ไม่มีคนที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ก็เลยทีมนี้ก็เลย มาทำงานนี้กันเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเขา
ค่ะท่านในทีมมีทั้งหมดกี่คนคะน้องเอ
ในทีมถ้าเฉพาะจักรยานที่ทำมาทั้งหมดตั้งแต่แรกเลยตอนนี้มีห้าคันครับ
ห้าคัน
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปั่นแล้วคือแต่วิ่งรถใหญ่อยู่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับปั่นไม่ไหวแล้ว
ค่ะแต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มจาก <laughs> ปั่นไม่ไหวเพราะอะไร
<laughs> โตแล้วครับ
<laughs> นึกว่าน้ำหนักเยอะเอาไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ก็คือว่านี่คือตั้งแต่มสามไปโรงเรียนพอตอนเย็นคือไปโรงเรียนนี่คือปั่นจักรยานไปเรียนอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่ ไม่ไม่ใช่ครับคือคุณพ่อไปส่งกลับมาจากโรงเรียนถึงจะเอาจักรยานออก
ค่ะ ที่บ้าน
ใช่ครับ
อ๋อแปลว่าจักรยานนี่อยู่ที่บ้านแล้วก็เอาหนังสือเรียนไว้ที่บ้านก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แปลงแปลงร่างจากหนังสือกระเป๋านักเรียนเนี่ยเป็นเอ่อกระเป๋าพยาบาล
ใช่ครับ
แล้วก็ปั่นออกไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไหมตอนนั้นน่ะ
ตอนแรกๆว่าครับตอนแรกๆแม่บอกว่าไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าออกไปตอนกลางคืนดึกๆจนมีขนาดถึงให้พ่อขับรถออกไปดูเลยอย่างนี้
ให้พ่อสะกดรอย
ใช่ครับ ตามแยกต่างๆเขาก็เห็นเอนั่ง
อย่างนั้นเลย
standby รอเขาแจ้งเหตุมาทางวิทยุสื่อสารอยู่
อืม
แล้วก็ มีรายการต่างๆมาสัมภาษณ์มีอะไรแล้วอีกอย่างก็เห็น พี่เปาเนี่ยครับเป็นต้นแบบที่ดีด้วยเขาก็เลยไม่ว่าแล้วครับแล้วก็
พี่เปา อืม ก็เลยมั่นใจว่าลูกไปทำเรื่องที่ดีเป็นประโยชน์แก่สังคม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาล่ะที่นี่ตอนเป็นยังไงคะปั่นไปแบบมีจุดหมายไหมในแต่ละวันนะคะน้องเอ
อ๋อส่วนมากเราจะจอดตามแยกครับเป็น ส่วนมากจะ เขาเรียกว่าเขตรับผิดชอบครับของผมอยู่ประมาณบกนหนึ่งซึ่งที่เลือกตรงเนี้ยคือมันจะอยู่แถวถนนราชดำเนินสนามหลวงิ
ราชดำเน น
ตอกซอกซอยมันเยอะ
ลานพระรูปอะไรแถวนั้นอ่า
ใช่ครับตอกซอกซอยเยอะมากรถใหญ่เข้าไปไม่ถึงครับ
อ๋อ
อีกอย่างตามงานแบบเทศกาลลอยกระทงหรือว่าเฉลิมพระชนม์ต่างๆคนเยอะมากๆใช่ครับ
งานกาชาดแถวนั้นเยอะมาก
ก็ต้องใช้จักรยานเป็นยานพาหนะเข้าไป
อืม
คือไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นรอก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง
แปลว่าเราก็มีวิทยุสื่อสาร
มีครับ
มีรหัสอะไรเรียบเรียบร้อยพอเกิดเหตุ
มีมีนามเรียกขานอยู่ใช่ครับ
นามเรียกขานคือ
คือตอนนั้นวชิระสี่สองหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้สี่สองหนึ่งหนึ่งสอง
สี่สองนี่คือเป็นชื่อฐานฐานสี่สองศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ส่วนหนึ่งหนึ่งสองนี่คือรหัสเรา
ประจำตัวค่ะพอวิทยุสื่อสารเรียกมาว่ามีเหตุตรงนี้รถยนต์เข้าไปไม่ถึงก็เป็นหน้าที่น้องเอละก็ไปไปไปเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วต้องฝึกไหมคะว่าไปปฐมพยาบาลคนที่บาดเจ็บเราก็ต้องมีหลักการที่ถูกต้องด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ มีเปิดอบรมอยู่ครับ ตอนนั้น พวกเจ้าที่ศูนย์นเรนทรมาอบรมให้ที่โรงพยาบาลกลางครับ เป็นอบรม เอฟ อาร์ สิบหก ชั่วโมงสำหรับการปฐมพยาบาลและเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเบื้องต้น
ค่ะ
ครับผมก็ได้อบรมตรงนั้นมา
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากอบรมแค่พื้นฐานแต่ส่วนมากประสบการณ์มากกว่าครับที่ ต่อเอามาต่อยอดได้ว่าเคสนี้เจองี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้
โอ้แปลว่าเรียนไปปฏิบัติไปเรียนไปปฏิบัติไปจากชีวิตจริงเลย
ครับ แล้วก็มีรุ่นพี่ๆที่เคยทำ
นี่ที่ที่ที่หนักที่หนักที่สุดน้องเอเคยเจอเคยเจอกรณีที่ประสบอุบัติเหตุแล้วหนักที่สุดในสายตาน้องเอเคยเจอยังไงคะ
หนักสุดก็คือหยุดหายใจแล้วครับต้อง ซี พี อาร์ปั๊มหัวใจขึ้นมา
ต้อง ปั๊มหัวใจอืม
ใช่ครับและมันก็จะมีเคสพวกชนหนักๆแบบ ตาหลุดคอขาดแบบนี้บ้าง
ตาหลุดคอขาด
ใช่แต่แบบนี้ถ้าเขาเสียชีวิตแล้วเราจะไม่ช่วยครับจะมีพี่ๆมูลนิธิ เขามาเก็บไปเลยคือไม่ต้องช่วยแล้วแบบนั้น
อืม ไม่ต้องช่วยแต่ว่าเราเราต้องเป็นคนแจ้งว่าเราเรามาหน้าหน้างานแล้วเราเจอ
ใช่ ใช่ครับ
กรณีนี้
ช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้ก็รอใช่ครับ
เสียชีวิตแล้วหรืออะไรแบบนี้ ค่ะถ้าช่วยได้ก็ช่วยเบื้องต้นรอรถพยาบาลมารับไปโรงพยาบาลถ้าช่วยไม่ได้ก็คือแจ้งว่าเสียชีวิตแล้วแล้วก็เราก็ต้องเฝ้าอยู่ตรงนั้นจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มากู้กู้ศพอยู่ดีถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ส่วนมากเวลาแจ้งเหตุ พอทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เขาจะมีวิทยุสื่อสารหมดพอแจ้งเหตุทีเขาจะไปกันหมดเลยครับไม่ไม่ว่าอยู่ตรงไหนถ้าเขาประเมินแล้วว่าใกล้เคียง
ค่ะค่ะค่ะ ทุกคนไปหมด
สามารถดำเนินการทุกคนมาหมด
ค่ะ
ฉะนั้นที่เกิดเหตุก็เลยเห็นรถเต็ม
คนเต็มไปหมดเลย
ใช่ เราทำให้รถติดบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ จากประสบการณ์ที่น้องเอทำมานะคะก็เจอหนักบ้างเบาบ้างเป็นเป็นก็ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่สำคัญมากนะคะจนถึงวันนี้น้องเอคิดว่ามันให้อุทาหรณ์อะไรกับตัวเองแล้วก็กับสังคมบ้างในเรื่องในเรื่องการการกู้ชีพกู้ภัยอืม
ครับอุทาหรณ์ที่ได้ก็คือได้เรียนรู้ชีวิตต่างๆของผู้คนในยามค่ำคืนครับว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างเข้าผับแล้วเป็นยังไง กินเหล้าแล้วกินดื่มแล้วขับเป็นยังไงเราก็ไม่ปฏิบัติตามครับผมก็ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
ยิ่งพอเห็นแบบนี้เนี่ยเรายิ่งไม่เอาเลย
ใช่ครับคือรู้แล้วว่าเป็นยังไงแล้วมันไม่ดีก็ไม่ทำดีกว่า
อืมค่ะแล้วก็สุดท้ายอยากจะให้แรงบันดาลใจน้องๆเยาวชนที่อยากจะช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นช่วยแบบเนี้ยมาเป็นโอ้โหหน่วยกู้ชีพพยาบาลแบบจักรยานหรืออะไรก็ตามหรือว่าอยากจะเป็นจิตอาสาในส่วนอื่นๆเนี่ย ใจเราต้องมีมีหลัก มีคติประจำใจอะไรแล้วก็ต้องต้องต้องเสียสละขนาดไหนมันต้องแลกกับอะไรน้องเออยากจะบอกคนรุ่นใหม่น้องๆเยาวชนยังไงคะ
ครับงานอาสาสมัครนี้ไม่มีสิ่งตอบแทนนะครับทั้งค่าเวชภัณฑ์ค่าน้ำมันรถค่า ค่าเวลารักษาเราเวลาเกิดอุบัติเหตุเป็นของเราทั้งหมดเลยถ้าอยากมาทำงานนี้ต้องมาด้วยใจจริงๆครับไม่มีอะไรตอบแทนให้ก็อยากจะฝากว่าให้ให้ให้ลืมว่าเคยให้ให้ต่อไป การมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเป็นความสุขที่สุดของชีวิตครับผม
สุดยอดมากเลยค่ะน้องเอเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นคนดีของสังคมอย่างนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ได้เป็นผู้นำให้คนอื่นเขาเจริญรอยตามน้องเอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะน้องเอ
ครับ ขอบคุณครับ
เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ ถ้ามีน้องๆเยาวชนคนเก่ง แล้วก็มีจิตสำนึกสาธารณะช่วยเหลือสังคม แบบที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน แบบน้องเอเยอะๆเนี่ยสังคมเราก็คงจะเข้มแข็งแล้วก็น่าอยู่ขึ้นอีกมากเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเอแล้วก็หวังว่าน้องเอคงจะเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนคนอื่นๆด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีเยาวชนดีเด่นแห่งชาติในระดับอุดมศึกษาที่ดิฉันไปพูดคุยมาแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะช่วงหน้ามาฟังเขาค่ะ